ทุกคนนะครับวันนี้มาตกปลานะทริป นะแบง นะครับก็มาสายนานาเขาเริ่มตกกันแล้ว ครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะมีตัวหรือเปล่านะปลาก็น่าจะยังไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่ มาถึงช้าประมาณ5 นาที ครับแล้วเจอกัน ครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นอันนี้ได้ว่า T3 นะครับแล้วก็คู่กับคัน Shimano X-Pi นะเวท74นะครับงานปลาช่อน นะเหยื่อก็จะเป็น นี่เลยทีเด็ดของเรา Texas นะครับจะเปิดหัวก่อนเลย มาดูกันเดี๋ยววันนี้จะถ่าย รันยาวๆนะครับรันยาวๆค่อยไปตัดเอาอีกที เริ่มเกมไม้แรกของวัน ปลาขึ้นเยอะเหมือนกันเนี่ย เราจะลองตีเป็นกอดูก่อนนะครับ กอไปเรื่อยๆ ดูลงถึงพื้นหรือเปล่า เบ็ด อากาศเย็นนะครับอากาศมัน ยังไม่น่าจะสายๆน่าจะ อากาศดี นี่อากาศมันเย็นแล้ว ยัง ปลาน่าจะยังไม่หิวโหยเท่าไหร่ นะ โอ้น้าข้างๆได้นะได้ ถุงยางนี่อะไร เกี่ยวถุงเกี่ยวถุง เพิ่งได้มานะรอกตัวนี้ยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่เลย ลอง ตียกยกกอดู นะครับ ว่าจะมีตัวกัดเราหรือเปล่า เราจะแห้วหรือเปล่าวันนี้ ติด กิ่งไม้นะกิ่งไม้เยอะนะตรงนี้ ติดกิ่งไม้กับติดปลากัดนี่ ความรู้สึกต่างกันนะทุกคน นะกิ่งไม้มันจะตื้อๆนะ ตื้อนะปลากัดมันจะรู้สึกแบบตึกแน่นๆนะ ก็ลอง ดูนะครับ ใครที่อยากลองตก Texas ดูว่า ลองดูจังหวะดูอะไรนะครับ ว่า ปลามันก็ ต้องจับอาการมันได้ให้ได้ บางทีกัดแล้วนอนเฉยๆกัดแล้วสายวิ่ง กัดแล้ว โดดคายอย่างเงี้ย มีหลายรูปแบบนะครับ ขึ้นจิบปะปลายนะ ยังไม่โดนเรา ยังไม่มีใครขึ้นเท่าไหร่นะ ปลา เงียบนะ เนี่ยปลากัดเนี่ยปลากัดทุกคนเนี่ยปลากัด เรียบร้อยทุกคน เจ้าตกจังได เจ้าตกจังได ฮะ แม่นบ่ <laughs> ฮะทุกคน ปลาตัวแรก ครับตี Texas นะครับกอยกยกกกเรื่อยๆกัดนะ เลขของวันมาแล้ว ปล่อยเหยื่อ <laughs> กินทำไมเนาะ ทุกคนเรียบร้อย ตัว กัดตอนปิดกล้องเลยนะตัวนี้ หนึ่งแต้มครับมา Texas เหมือนเดิม ครับ เก็บปลากัน แล้วทุกคนตัวที่สาม นะ ตัวที่สามนะกินตอนปิดกล้องอีกแล้ว นะก็ Texas เหมือนเดิมนะครับปลายางริบลอยบูม นะตัวใหญ่ๆหน่อย นะก็เรื่อยๆนะครับนั่งพักกระดกไปกระดกมา ก็กัดนะครับ สะดุดหญ้า ทุกคนนะเพิ่มมาอีกตัวนะครับ แต้มที่ 4 นะ ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วแหละนะครับ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวไปธุระต่อนะไซส์ก็ประมาณ 3-4 ขีดได้อยู่นะ สี่ตัวก็น่าจะประมาณโลหน่อยๆนะโลครึ่งนะครับ ก็ลากันไปเท่านี้นะครับ